จบครึ่งแรกนะครับที่ลอนดอนสเตเดียม
ครับผม
สกอร์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกันอยู่ที่1-1 แต่รูปเกมนะครับเราก็สังเกตเห็นได้ว่าแมนยูบุกขย่มสร้างความกดดันให้กับเวสต์แฮมได้มากกว่านะครับเสียประตูไปแล้ว
ถูกต้อง ครับ
สามารถเอาคืนได้เร็ว
ได้เร็วมาก
ตอนนี้รอคนอยู่นะฮะเอ้าใครเป็นเด็กผีนะอ้าวขอช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
อ่า ครับเดี๋ยว
เกมครึ่งแรกแม้ว่าจะยังเสมออยู่นะแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมน่าพอใจ
อ่า แนวโน้มโดยรวม ทำท่าจะดี
น่าพอใจน่าพอใจนะครับประตูที่เสียเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ครับ ได้
นะเรามาพูดกันตอนแรกก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่เราคุยกันก่อนเกม
ครับ
ผมเนี่ยวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเวสต์แฮมจะบดบี้ในแดนกลางจะ
อืม
press เข้าใส่
ฮะ
แต่พอเปิดเกมขึ้นมาเวสต์แฮมไม่เลือกเล่นอย่างนั้น
ไม่เพจนะ
ไม่ press นะฮะก็เลยทำให้แมนยูเนี่ยครองบอลได้
เขาเล่นตามเกมของเขา
15 นาทีแรกเนี่ยนะครับแมนยูครองบอลบุกได้
อืม
เพียงแต่ว่ายังหาจังหวะจบไม่ค่อยได้
ใช่
นะคือมีโอกาสบ้างครั้งสองครั้งแต่ก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับประตู
โรนัลโดนี่แทบไม่มีผลเลยตอนแรกๆ
นะฮะโรนัลโดแทบจะไม่ได้บอลเลยด้วยซ้ำ
ใช่
พอผ่าน15 นาทีไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเวสต์แฮมเริ่มเขาเรียกว่า ลืมตาอ้าปากเบน
อ่า
เริ่มที่จะครองบอลได้
เล่นเกมของตัวเองครับ
เอาบ้างอืม
เซตบอลได้ นะครับข้อเสียของแมนยูเนี่ยประตูที่เสียแล้วก็อีกหลายๆ ครั้งเนี่ยที่ผมเห็นนะ
ครับ
คือเกมรับอ่ะ ไม่ค่อยเข้าหาบอล
อ่า
ชอบจะยืนยืนแล้วก็จ้อง
ฮะ
นะมีจังหวะหนึ่งนะครับบอลหลุดไปทางซ้ายนะครับมันอยู่ในวิสัยที่อารอนเวสเซก้าเนี่ยจะเข้าไปบีบ
ฮะไม่บีบซะงั้น
จะเข้าไป บี้ให้คู่แข่งเนี่ยเล่นไม่ถนัดได้
เออ
เขากลับที่จะยืนรักษาพื้นที่
ฮะ
เรียกว่ายืนคุมเชิงซะมากกว่าประตูที่เสียก็เหมือนกันคุณเพชร
ใช่
ประตูที่เสียเนี่ยคนที่ยิงคือใครนะ
เบนลาม่า
เบรามาเนี่ยเห็นไหมฮะมีพื้นที่มีเวลาเยอะมากเลย
มีเวลาเยอะมากจริง
เหมือนกับว่าพอเขาได้บอลปุ๊บแมนยูก็จะพยายามยืนจ้องอยู่
ๆเออ เขามีเวลาจับและยิงอ่ะคิดดู
ซึ่ง มีจังหวะมีเวลาจับมีเวลาเล็งเหลี่ยมมีเวลาเลือกมุม
ครับ
แล้วมันแก้ไขสถานการณ์ไม่ทันเพราะว่าไปปล่อยเวลาให้เขาเยอะ
เออ
ซึ่งเกมกับยังบอยเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ย
ครับ
กองหลังแมนยูเล่นอย่างเงี้ย ผู้เล่นของแมนยูเล่นอย่างเงี้ยคือไปจ้องบอลซะเยอะ
อืม ครับ
คือเหลือตัวผู้เล่นมากกว่าแต่แทนที่จะวิ่งเข้าหาบอล
เออ
บีบเข้าหาพื้นที่ให้ไปเร่งให้คู่แข่งเนี่ยเล่นไม่ถนัด
ฮะ
กลับกลายเป็นว่าถอยมายืนถอยมาไปกระจุกอยู่ในกรอบเขตโทษ
ครับ
ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าคู่แข่งเขาก็สามารถที่จะผ่านบอลได้ทำชิ่งได้มีจังหวะยิงได้นะครับ
ครับ อืม
เกมรับของแมนยูเนี่ยจะเสียตรงนี้
ฮะ
นะ บอลหลุดมาทางซ้ายบางทีลุคชออยู่ในวิสัยที่จะเข้าบทบี้ได้
ครับ
ก็ไม่เข้าเหมือนกลัวไปเสียไปโดนเขากินตัว
อืม
เหมือนกลัวจะเข้าพรวดแต่จริงๆอ่ะ ผมมองว่า
เข้าดีกว่า
ควรจะเข้า
บีบให้เขาเล่นยาก
นะฮะวันนี้แมนยูเบนซ์ ดูครึ่งแรก
ตามที่น้าแมวว่าเหมือนกันนะวิเคราะห์ว่ายิงกันแบบกระจุยครึ่งแรกยิงกัน2ลูกแล้วก็มาแล้วนะ
อ่า ฮะ อ้าวครึ่งหลังต้องยิง
ถือว่าสนุก
ครับ
มากกว่านี้อีก
แล้วก็ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยไอ้ลูกที่เราเสียเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากเขาเล่นดีกว่าอะไรมากมายมันมาจาก
เออ เขามีโชคเขา
ครับ
อุบัติเหตุ
มีโชคอ่า
เพราะมันฉลับแบบนั้นก็โทษผู้รักษาประตูไม่ได้โทษกองหลังไม่ได้ด้วย
เขาไม่ได้
มันโทษแผนการเล่นไม่ได้
อันนี้ต้อง
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับผู้จัดการทีมแล้ว
ยอม ครับอันนี้
อืม
นะแต่ว่า
ยอมนะ
จุดหนึ่งอ่ะอย่างที่ผมบอกคือกองหลังทีแบบเหมือนไปจ้องถ้าเยอะไปยื
ครับ
กองหลังมีโอกาสที่จะทำให้เขายิงได้ยากกว่านี้แต่
น
ก็ไปถอยกันซะ
ไม่ทำ เออ
นะครับ
น่าจะเข้า
และแมนยูเนี่ยดีอย่างสังเกตนะฮะฤดูกาลนี้ เสียประตูนะครับเกมแรกโดนลีดตีเสมอ
ครับ
ครับ
แล้วแป๊บเดียวยิง 2-1 ได้
ใช่
เกมที่แล้วเจอกับนิวคาสเซิล
อือฮึ
โดนตีเสมอเหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วก็เอาคืนได้ภายในเวลาสักประมาณ10นาที15นาทีเนี่ยจะเอาคืนได้
คือปฏิกิริยาตอบสนองเร็ว
นะฮะวันนี้พอแมนยูโดนนำ 1-0 ปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าผู้เล่นเริ่มที่จะแบบ ไฟลนก้นอีกแล้วอ้าวเฮ้ยแม่งเสีย
ครับ
ครับ
ประตูแบบไม่น่าเสีย
พอไฟลนก้นแล้วมักจะทำได้ดี
นะครับแต่แมนยู เวลาบุกเนี่ย จะเจอปัญหานิดนึงคือเวสต์แฮมเขาถอยลงมาเยอะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยช่องมันน้อย
อ่า
พื้นที่มันน้อยนะครับแล้วก็มีจังหวะหลายๆจังหวะที่เกือบจะได้อย่างเช่นบรูโน่
ครับ
ยิงไปชนเสา นะฮะแล้วก็พอตีเสมอ
อ่า
1-1 แล้วเนี่ยเขาเร่งเอาประตูที่2เลยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
อ่า
นะคือถ้าเกมตัวเองดีอยู่เนี่ยพอตอนโดนนำ 1-0 สถานการณ์บังคับให้ตัวเองต้องบุกพอตีเสมอได้แล้วเนี่ยโมเมนตัมมันเหวี่ยงมา
ครับ
จะไปผ่อนไม่ได้พอตีเสมอได้ปุ๊บบุกเลยซึ่งแมนยูทำอย่างนั้นให้เห็น
เออ
นะคือบทบี้เลยนะฮะตอนนี้ เกมเป็นของแมนยูทุกอย่างแล้ว นะครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าครึ่งหลัง จะ
ยิงได้ไหม
ทำประตูได้หรือไม่ คุณเบนว่าไง
ผมเห็นโรนัลโด
ผมก็ยังเชื่อมั่นในโรนัลโดเพราะอย่างวันนี้ที่เมื่อกี้เราคุยกันตอนในช่วงเล่นเกมเนี่ยถ้าเป็นมักซิยาล
ใช่ครับ ครับ ถูกต้อง เออ
ครับ
คิดว่าคงจะไม่ยืนตรงนั้น
มักซิยาลจะไม่อยู่ตรงนั้นผมเชื่อว่าจะไม่อยู่นั้น
จะอยู่ตรงไหนพี่
<coughs> ไม่อยู่แน่มักซิยาลอาจจะยืนเกาไข่อยู่ตรงกลางสนาม ในวงกลมผมไม่รู้
มัธยาอาจจะยิงมา2ลูกก็ได้นะคุณมาเพชร
ก็เป็นไปได้ฮะ
เออ
ฮะ
ลูกนี้ก็คล้ายๆกับลูกที่เขายิงนิวคาสเซิลก็คืออยู่ตรงที่ที่มันพอเหมาะพอเจาะพอดี
อ่าใช่ โรนัลโดอยู่ในตำแหน่งที่
อืม
มันไม่ใช่ฟุกนะมันคือเซนส์บอลเลยนะ
ได้เปรียบ ไม่ฟุกใช่แล้วพอยิงเนี่ยเขาไม่ได้ยิงแล้วไม่ได้ดูนะยิงแล้วเขาตามเขารู้ว่า
เออ
ยิงแบบนี้ผู้รักษาประตูอาจจะปัดออกมาแล้วมันก็จริง
ครับ
ให้เขาได้ซ้ำ
รอเลย
โรนัลโดเป็นคนที่จะซ้ำบอลดีมาก
ใช่ ครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าก็ยังเป็นรูปเกมนี้แล้วแมนยูน่าจะบุกมากขึ้นแล้วก็เชื่อว่าโดอาจจะยิงอีกลูกด้วย
ก็ถ้าจะยิงในทีมแล้วก็ต้องเป็นโดนะเพราะดูทรงแล้วนี่กรีนวูดวันนี้ก็ไม่ได้เข้าไป สูงเหมือนโด
อืม
ผมว่าก็น่าจะเป็นโรนัลโดอีก
นะครับ
แล้วพี่จอมว่า
ก็มีฮะ
อย่างเงี้ยถ้าสมมติเกมมันอย่างงี้6นาที60ยัง0-0เนี่ย
จะอาจจะมีการเปลี่ยนตัวใช่ไหม
ควรจะเอาใครลง ซันโชต้องลงไหม
คือถ้าเกมยังเสมออยู่ 0-0 ถ้า
ครับ
1-1 1-1 ถึง60เนี่ย
1-1ขออภัยนะฮะ 1-1 ถ้ายังเอาพูดง่ายว่ายังเสมอกันอยู่
ครับ
อืม
60ผมว่าโซชายังดูไปก่อน นะครับแต่ถ้าสัก70แล้วเนี่ย ถ้าเปลี่ยนนะฮะผมว่าคู่กลาง
อ่า
สักคนหนึ่งอาจจะเป็นเฟร็ดหรือแม็กโทมิเน่
ครับ
ครับ
และเอาตัวรุกลงมาไม่ว่าจะเป็นลินการ์ดไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโช
อืม
ครับ
นะครับอาจจะต้องลงมาเล่นใช้ความเร็วใช้ความคล่องเนี่ยเขาโจมตีเวสต์แฮมให้มากขึ้น นะตอนเนี้ยคู่กลางนะครับผมดูในเมนต์นะ
อ่า
เฟร็ดโดนด่าเยอะ เบนมองไง
อ๋อ
เฟสเนี่ยผมคิดว่าคงเส้นคงวามัน
ฮะ อืม
อืม
ก็ประมาณนี้ทุกนั้นแหละ
ครับ
จะมีความเฟ้อฟ้ามีความอะไรของมันบ้างเดี๋ยวทำเสีย
อืม
แต่
บอลบ้างอะไรบ้าง
มีอยู่ลูกนึงผมเห็นพี่จอมหงุดหงิดเลยคือจังหวะที่แมนยูกำลังบุกอยู่แล้วบอลกลับมาที่เฟสแทนที่เฟสจะยัดบอลไปข้างหน้า
อืม อ่ะ อ่ะ อ่าอ่าอ่า
เฟสส่งกลับหลังไปเริ่มใหม่เลยเงี้ย
ถึงโกเลยอ่ะ
อ่า
อันนี้เสียอารมณ์มาก
ถึงผู้รักษาประตู
จังหวะนี้บ่นกันเลยนะคือมันมีพื้นที่มีเวลาที่จะซ้ำเข้าไปที่จะแบบเปิดย้ำเข้าไป
อ่า ใช่ ครับ
เฟร็ดกับเลือกที่จะคืนหลัง
ส่งกลับ
พอคืนหลังเนี่ยเสียจังหวะเลยซึ่ง ขอโทษนะสมมติไปเทียบกับแมนซิตี้ไปเทียบกับเชลซีไปเทียบกับลิเวอร์พูลเนี่ย
ฮะ เขาไม่คืนแน่เขาย้ำแน่นอน
จังหวะนั้นเขาย้ำเลย เขาเปิดกลับเข้าไปเลยแต่เฟร็ดดันเลือกที่จะไปเซตบอลใหม่
ครับ ทั้งที่ไม่ได้เจอกดดันมากมายเลยนะ
ตรงหลัง ใช่ นะฮะ
อันนี้ก็
ก็ตอนนี้ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีแม้ว่าสกอร์ยังเสมอกันอยู่ 1-1 นะครับแต่ลูกล้ำหน้าคุณแม่เพชร
ครับ
ครับ
ยังไงฮะ
ล้ำหน้า ก็
จังหวะที่ทำประตูตีเสมอแหละ
โรนัลโด จังหวะโรนัลโดใช่ไหมฮะ
ครับ
แขนมันนำมาไง
ก็แขนนำแต่ว่าลำตัว
คือมือเนี่ยมันล้ำแต่ว่าเขาไม่ได้นับที่มือ
อ่า ใช่ครับ
ครับ
บางคนอาจจะดูบอลไม่เข้าใจกติกาผมพูดแบบนี้แล้วกันก็เลยไปหาว่าแมนยูเนี่ยตีเสมอเพราะล้ำหน้า
อ่าอ่า ไม่ล้ำฮะ
เขานับแค่เนี่ยฮะช่วง
อ่า
หัวไหล่ช่วง
หัวไหล่มาถึงท่อน
นี้
อ่า
แขน นะคือเอาง่ายๆ คิดง่ายๆฮะ ส่วนไหนของร่างกายที่ทำประตูแล้วไม่ถือว่าแฮนด์บอล
เออ
นึกออกไหมฮะ
ฮะ
ถ้ามือเนี่ยมันแฮนด์บอลเขาก็ไม่ล้ำหน้าเพราะว่าถ้ามือมันล้ำมือมันแฮนด์บอล
ใช่
มือมันโดนบอลมันก็แฮนด์บอลมันก็ล้ำมันก็เท่ากับล้ำหน้าแต่ถ้าอยู่ในกติกาที่ไม่ล้ำเนี่ย
อ่า ครับ ถูกต้อง ต้นแขนด้านบนนู่น
ท่อนแขนด้านบนถึงเสื้อเนี่ยเอาพูดง่ายๆถึงชายเสื้อเนี่ยเขาก็ถือว่า
เกือบถึงไหล่ อ่าอ่า ฮะ
ไม่แฮนด์บอล
เขาดูตรงนั้นแล้วตีตั้งฉากลงมาเลย
ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย
ครับ
เท้าของผู้เล่นเวสต์แฮมเนี่ยอยู่ล้ำจาก ท่อนแขนด้านบนของคริสเตียโนโรนัลโด
ลูกโรนัลโดเนี่ยเคลียร์แน่นอนว่าไม่ล้ำฮะ
เคลียร์ 100%
ไม่แต่ว่าโอเคถ้ามือถ้าดูที่มือมันแหลมไปแต่เขาไม่ได้ดูที่มือ
ผมดูนะคนที่ว่าล้ำหน้าจริงๆเขาก็ดูบอลเข้าใจกติกาแหละแต่จะกวนส้นตีน
ครับ <laughs>
อ่ะเอาแมนยูโกงอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็เท่านั้นแหละ
ที่ ไหนลองเอ่ยชื่อมันสัก7-8 คนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ได้
อ๋อฮะ
ไปเอ่ยชื่อเขา
หาเรื่อง
<laughs> ฮะ
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์นิดนึง
ครับผม
คุณกิติคุณบอกถ้าปีที่แล้วล้ำแน่
ปีที่แล้วน่าจะล้ำนะ
ไม่ล้ำ
ไม่ล้ำเหรอพี่
ก็ปีที่แล้วเขาก็กติกาเดียวก็คือต้นแขนด้านบน
อ๋อครับครับ ผมนึกว่าดูที่แบบแหลมออกมาตรงนี้
แต่เหมือนปีนี้ VAR มันดีขึ้นไง
ไม่ถ้าดูมือไม่ได้สิดูมือมันไม่ล้ำ
ที่พี่ติงบอก
ครับ
มือไม่ล้ำก็ในเมื่อขาของผู้เล่นเวสต์แฮมเนี่ย
อ่า
มันอยู่หลังจากมืออยู่หลังจากท่อนแขนโรนัลโดมือเนี่ย
ครับ
ล้ำแต่เขาไม่นับมือใช่ไหมฮะไม่ว่าจะปีที่แล้วหรือปีไหนหรือ10
อ่า
ปีที่แล้วก็ไม่ล้ำ
หรือ
นะ
แต่ว่าปีนี้กลายเป็นว่า VAR เนี่ยทำให้เราหงุดหงิดน้อยลง
ครับ
นะฮะการตัดสินในแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าโอเคขึ้น นะฮะ
คุณอเล็ก
ไม่หยุมหยิม
ถ้าเป็นลิเวอร์พูลล้ำ 100% นะก็ อันนี้เหมือนน้อยเนื้อต่ำใจนะแต่เมื่อวานลิเวอร์พูลก็เกือบจะเสียจุดโทษก็ไม่เสียแหละก็คิดง่ายๆก็เอามองโลกในแง่ดีบ้างก็ได้
ก็
พี่ชัดวรันบอกว่ากลับมาจากล้ำหน้าแบบนี้ไม่เรียกว่าโกงให้กูพูดยังไง
อืม
ไอ้ไม่น่าอ่านคอมเมนต์มาเลยเฮียเดี๋ยวพี่จอมขึ้น
อืม อย่า
กูไม่น่าพูดเลย
พี่จอมก็ขึ้นง่ายโดยลุงอ่ะคอมเมนต์
อืม
เมื่อกี้ต
อันไหนไม่ดีก็อย่าไปอ่าน
อนที่มันโดนนำ
อืม
1-0 เป็นยังไงพี่ติ่งจากบรรยากาศสนุกสนุกเป็นไง
ฮะ โอ้โห ถ้ากูมียำแหนมนะ พี่นาฏ
พี่นาฏยำแหนมจากที่อร่อยอร่อยเป็นไง
ขมดิ มึงคิดดูแหนมขมอะ แต่พอหนึ่งหนึ่งปุ๊บโอ้โหรสชาติมันกลมกล่อม
อร่อยหวานเจี๊ยบ
หวานจี๊ด
คุณตีน้อย
เฮ้ย
อุ้ย
คุณตีน้อยคุณแม่เพชรคุณแม่เพชรคุณตีน้อยถามมา
ว่า
ครึ่งหลังไหวไหม
ฮะ
ครึ่งหลังไหวไหม
ตีน้อยมึงขายสุกี้ต่อไปเถอะอย่ามาเอาดีทางการพนันเลยเชื่อกู
อืม
หัวไวซะด้วย
อืม
หัวไวซะด้วย ครึ่งหลังเหรอ
ฮะ
ผมว่ามาแบบแนวนิวคาสเซิลเลยนะแนวลีดแนวนิวคาสเซิลเลย
ผมเนี่ ย โอนไปรอแล้วฮะ โอ้โหอยากจะจิ้มแล้วเนี่ย
สตูนี่แอร์เขาพังใช่ไหมนะฮะสตูนี่
โอ้แอร์ร้อนแล้วกันยังไงเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวได้แมนยูไปเดี๋ยวผมจะติดแอร์ให้8 ตัวแล้วฮะ
โอ้โหตายห่าแล้ว เท่าไหร่เนี่ย
เอาให้หนาวเลย
แต่ครึ่งหลังผมว่ายังไงก็พลิกกลับมาชนะเพราะว่าครึ่งแรกตอนที่โดนนำ 1-0 เนี่ยพวกเราที่นั่งดู
ครับ ผมมั่นใจ ว่าแมนยูชนะ
เราไม่ได้ซีเรียสนะเราคิดว่ายังไงกลับมาได้เพราะรูปเกมมันสู้ได้ไง
ใช่ ถูกต้อง
รูปเกมมันคือชัดเจนเลยอะ
ยกเว้นดูดีโซชาทะลึ่งเป็น โรนัลโดเก็บอีกผม ก็ไม่ไหวอ่ะ
หรือไม่ก็ไอ้นั่นไอ้วานบิสก้ามันโดนใบแดงอีกอันนี้เรื่องของมึงละ
ถ้ามึงโดนใบแรง2 ใบอันนี้กูก็ยอมละ
มึงเอาทุกถ้วยเลยโดนใบแดงหมดนี่ยอมแล้ว
ครับ
พี่จอมว่าไงพี่ครึ่งหลัง
ก็ถ้าเล่นเหมือนเดิมเนี่ยคือวันนี้มันดีอย่างหนึ่งนะฮะคือถ้าวันไหนเนี่ยเราสังเกตนะถ้าวันไหนแมนยูจะได้รับผลการแข่งขันที่ไม่ดีเนี่ย
ครับ
ผ่านไปสัก20นาที25นาทีเราจะเห็นแล้วว่าคุณภาพการส่งบอลผู้เล่นฟอร์มตก
ครับ
ใช่
เล่นแบบสเปะสปะเราจะเห็นแล้วว่าถ้าครึ่งทีมเนี่ยทีมมี11คน
ครับ
ถ้าเล่นไม่ดีสัก5คนเนี่ยครึ่งทีมเนี่ย ผลการแข่งขันมักจะออกมาไม่ดี
อ่า
ไม่แพ้ก็เสมอ
ครับ
แต่วันนี้เราลองดู11ตัว มาตรฐานค่อนข้างดี
โอเคหมดเลยนะค่อนข้างโอเค
คือจะอาจจะมีบางคนอาจจะแฟนผีก็อาจจะหงุดหงิดที่เบนซ์มาอย่างเฟร็ดแต่ผมว่าเฟร็ดก็ยังไม่ถือว่าแย่นะ
เฟสแตงโมก็มีจังหวะพลาดอย่างแม็กควาย
มี แฮร์รี่แม็กควายแต่แฮร์รี่แม็กควายจังหวะนี้ก็
แต่โดยรวมคนอื่นๆเนี่ย 8-9 คนเนี่ยถือว่าทำได้ดี
หรืออย่างวารานที่บอลไปฉลับอ่ะวันนี้วารานมีบทบาทในเกมรับช่วยแมนยูได้เยอะกว่าแม็กควายด้วย
ครับ
นะวารานก็ถือว่านิ่ง
ก็ลูกที่แม็กไกวพลาดลูกนั้นเกือบโดนนะวารานเข้าไปเซฟทันลูกนั้นนะ
วารานครับเขาเรียกว่ามาแก้ไขสถานการณ์ให้
ครับ
ครับ
นะฮะแม็กควายก็เขาเรียกอะไรแบบ กระเปิ๊บกระป๊าบไปนิดนึง
อ่า
นะคือแบบเสียดายบอลแล้วพอไปคล้องบอลกลับมาบอลห่างตัว
เออ
กลายเป็นว่าไปเข้าทางคู่แข่งเขาเกือบเสียประตู
เขาเข้าทางเขาพาบอลไปเลย
นะอันเนี้ย ผมบอกให้เลยอันเนี้ย ถ้าโค้ชเห็นถ้าผู้จัดการทีมเห็นเนี่ย
ฮะ
ครับ
ในห้องแต่งตัวช่วงพักครึ่งเนี่ยต้องมีการเอ็ดกันหน่อยเฮ้ย
อ่า
ไอ้ลูกอย่างนี้ต้องละเอียดกว่านี้ต้องเน้นกว่านี้
อย่างนี้ไม่ได้นะ อ่าใช่ลูกนี้
อย่าไปเลินเล่อแบบนี้
ใช่ครับไม่ละเอียดลูกนี้แต่มงไม่ละเอียด อ่า
พี่วุฒิอัศดาวุฒิบอกว่าจะมีลูกโทษไหมครึ่งหลังมีก็เอาฮะ
ผมอยากเห็นแมนยูได้จุดโทษนะ
เอ้า
เอาหน่อยเอาหน่อย
เพราะอะไรรู้ไหมคุณแม่เพชร
เดี๋ยวดราม่านะพี่
เพราะอะไรพี่
ผมอยากรู้ว่าจะเป็นบรูโน่
เออใครจะเป็นคนยิงใช่ไหม
หรือจะเป็นโรนัลโดที่ได้ยิง
เออ
คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า โอเลกุนนาร์โซชาเขายังไม่เคยประกาศว่าถ้าได้จุดโทษเขาให้ใครยิง
ฤดูกาลนี้แมนยูยังไม่ได้จุดโทษใช่ไหมฮะ
ฟรีคิกไว้นะฟรีคิกแบบหน้ากรอบนะที่แบบหวังผลอะ
ฟรีคิกได้ละฟรีคิกได้ละฟรีคิกเห็นแล้วว่าเป็นบรูโน่
ใครยิงพี่ อ๋อจำไม่ได้
อ่า
เป็นบรูโน่นะฮะแต่ว่าจุดโทษเนี่ยเรายังไม่เห็นว่าเขาจะให้บรูโน่หรือโรนัลโดยิงเพราะฉะนั้น
น่าสนใจ
ครึ่งหลังขอจุดโทษสักลูก ไม่ได้อยากให้แมนยูชนะหรอกอยากเห็นว่าใครยิงจุดโทษได้ให้อยากให้ยิงจุดโทษ
ขอสักสองลูกก็ได้จุดโทษจะได้แบ่งกันยิง
คืออันนี้พูดจากใจเลยคือไม่ได้คิดว่าแมนยูได้จุดโทษแต่ชนะคือแค่อยากจะรู้ว่าใครยิง
ไม่กูอยากได้จุดโทษกูเอาทุกลูกอ่ะ
ฮะ
กูเอาทุกอย่างอ่ะ
ก็ถ้ามันได้ก็เอาอ่ะ
ก็บอกสิ่งที่ต้องการมาไหนทำเป็นแบบโถ่เอ้ย
กูเอาทุกอย่างอ่ะ
พี่ระวังนะขอได้จุดโทษเดี๋ยวกลายเป็นในเวสต์แฮมได้ผมไม่รู้นะ
ฮะ ฮะ อะไรนะแมว
ไม่เป็นไรพี่ ฮะ
วันนี้ก็ช่วยกันหน่อยดีโถเอ้ย
ช่วงโอ้โหผมเต็มที่พี่
เดี๋ยวคู่หลังเนี่ย
ฮะ
ผมเอาใจช่วยท็อตแนมฮอสเปอร์
จริงเหรอ
สาบาน
อ่าฮะครับพี่ไม่ชอบตู้เย็นเหรอ
ใช่ไหม โอ้โหไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
ลูกากูอ่ะ อ่า
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ผมเชียร์แมนยูครับแน่นอน
ครับนะ
อ่ะเดี๋ยวท้ายเดี๋ยวจบเกมนี้เสร็จแล้วเราจะมาสเปอร์เล็กๆให้น้าแมวแถมสเปอร์เล็กๆหน่อย้
อ่า ได
ว่าจะไปไงต่อ
ครับ
แต่คู่นี้ขอให้จบสัก
มี
4-1
เออ
คุณแสง
3-1 4-1
เอา 4-1 เลย
อุทิศ แบ็คขวาแมนยูไม่คิดจะเปิดบอลบ้างเหรอมันก็เป็นสไตล์เขาอะนะ มันไม่ใช่แบบถนัดอะไม่ถนัดการเปิดถนัดเกมรับ
นี่เขาถึงอยากจะได้คีแรนทิปเปียมาเปิดไง
ครับ
ฮะ
ที่เปียที่มันไปแอตมาดริดใช่ไหมพี่
ใช่อ่ะถูกต้องฮะ มีเด็กขอเสื้อโรนัลโดนะ
ใครขอเสื้อโรนัลโดอ๋อ
เดี๋ยวดูว่าจบเกมเด็กคนนี้จะได้หรือเปล่า
นี่มีเสื้อมาอีกตัวนะนี่มีเสื้อ
ฮะโอ้โหเสื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มาอีกตัว ผมพกไว้หลายตัว
เอามาเยอะแยะ
เออ
ผมพกไว้ใส่ว่ามีอันนี้เสื้อแฟนบอลไงเสื้อแฟนบอลมีเสื้อนักแข่งเสื้ออะไรอย่างงี้นี่เสื้อเสื้อนักแข่ง
อ๋อ อืม ผมเห็นเขาขนของมาเยอะเลยฮะของกินของใช้เขาจะย้ายบ้านอยู่ใน Siamsport วะเนี่ย
นี่มันก็มียำแหนมก็วางไว้
จะโชว์ทำไม
ยำแหนมเนี่ยเล็กน้อย
เออ
โอเค
ข้างล่างเยอะ
นะผู้เล่นของแมนยูลงสนามแล้วนะครับก็ฝากเอาไปด้วยแล้วกันนะฮะบัตรเครดิตใหม่ล่าสุดของ
ครับ
KBank นะฮะ
อืม
Line Point Credit Card ใครสนใจรายละเอียดก็เข้าไปดูได้นะฮะที่เว็บไซต์ของธนาคารกรุปุกไทยนะฮะ
โอ้โหไม่ได้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ กสิกรไทยพี่
ธนาคารกสิกรไทยนะฮะ www กสิกร
โอ้โห
bank.com นะครับเข้าไปดูได้เลยก็ถือว่าเป็นบัตรเครดิตที่
ครับ
เข้ากับสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน
ฮะ
ตอนนี้
อาซาอินฟลูเอนเซอร์พี่เขามีให้เลือกกี่ลายครับพี่
อ่า
ฮะ
มีให้เลือกกี่ลายอ่ะ
เฮียอย่าให้อ่านเลยมันเยอะ
<laughs> มี3 ลาย
มันนาน
มี3ลาย
เดี๋ยว
มัน
ก็ลุกปุ๊บไทยนี้มันหยิบสิบนั่นเลย พี่เล่นหยิบสิบ
นิกนิรนาม
นิกนิรนาม
ฮะ
เออ
ไอ้เบนซ์ยังไม่เกิดเลยนิกนิรนามเนี่ย
ของเราเนี่ยกสิกรไทยครับพี่
ฮะ
ของเรากสิกรไทย
ผมว่าเอาเล่นคนจะได้สนใจไงเวลาเราพูดสมมติเวลาเราพูดเรื่องสปอนเซอร์เนี่ย
เออเออ ฮะ
เราไปแบบเป็นงานเป็นการมากคนเขาหนี
อ่า
ครับ
ใช่
ใช่ไหมคนเขาจะหนี
เราต้องสอดแทรก
เราต้องแบบว่าเนียนๆ
อ่า ฮะ
ครับ
tie-in เวลา tie-in มันต้องเนียนๆแบบว่า
อ่าฮะ
กลมกลืนกันไป
ครับ
กับการทำรายการนะฮะ
ต้องอย่างนั้นนะ
ไข่มันเป่าลูกโป่งเยอะแยะหมดวะ
สังเกตไหม ที่สนามเวสต์แฮมเนี่ยจะมีลูกโป่งนะฮะจะเป็นฟองลูกโป่งมันเป็นฟองเนี่ยคือนี่คือสัญลักษณ์ของเวสต์แฮมเขามีเพลงไอ้
ใช่
blowing bubble
อ่า
เออ bubble
เฮ้ย เติมของให้ลูกพี่นะ เติมของอ่ะ
ของขาด
เอาเกมมาแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วง จบเกมนะฮะเขาหวังว่าแมนยูจะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหมดเวลาครับ
ครับ
ครับ